Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาดูขั้นตอนเปิดไฟล์ PDF นะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับ ทาง Grab Taxi แห่งประเทศไทยนะครับได้ส่งเอกสารนะครับเป็น ห้าสิบ ทวิมานะครับเป็นไฟล์ PDF ให้กับคนขับ Grab นะครับไปยื่นภาษีเงินคืนนะครับมีพี่ๆนะครับเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับที่เปิดไฟล์ไม่ได้นะครับ คลิปนี้นะครับมาดูขั้นตอนเปิดไฟล์ PDF กันครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับพิมพ์คำว่าเปิดไฟล์ PDF นะครับแล้วมันจะขึ้นแอปมานะครับให้เลือกตรงที่โปรแกรมอ่าน PDF อย่างง่ายนะครับคนดาวน์โหลด สิบ ล้านคนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับเดี๋ยวรอให้มันติดตั้งนะครับ Grab ได้ส่งเอกสาร ห้าสิบ ทวิมานะครับทาง Gmail นะครับหรือ Hotmail นะครับที่เราผูกไว้กับทาง Grab นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มันโหลดแป๊บหนึ่งมีหลายคนนะครับที่ดาวน์โหลดมาแล้วเปิดไม่ได้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็ออกได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปทาง Gmail นะครับทาง Grab ได้ส่งเอกสารมาส่งเป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเอกสาร ห้าสิบ ทวิปี หกสาม นะครับก็กดเข้าไปนะครับคลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับหรือเราจะเข้าทางโปรแกรมที่เราโหลดมานะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะขึ้นเลยนะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Gmail นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ